สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับครูพราวและ Teacher ภูมิอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะเรียนคำศัพท์เกี่ยวกับหน่วยร่างกายค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยนะคะ คำที่หนึ่งคำว่าร่างกาย
Body
ฟังอีกครั้งนะคะ
Body B O D E body.
คำที่สอง มือ
Hand
ฟังชัดๆอีกสักครั้งนะคะ
Hand H A N D hand.
คำที่สาม ปาก
Mouth
ฟังชัดๆอีกสักครั้งนะคะ
Mouth M ow mouth.
คำที่สี่ แขน
Arm
ฟังชัดๆอีกสักครั้งนะคะ
Arm R M arm.
คำที่ห้า จมูก
Nose
ฟังชัดๆอีกสักครั้งนะคะ
Nose N O's nose.
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนคำศัพท์เกี่ยวกับหน่วยร่างกายกับ Teacher ภูมิและครูพาวไปแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมกลับไปฝึกทบทวน แล้วให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายคลิปวิดีโอกลับมาฝากครูพาวด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูพาวและ Teacher ภูมิขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย